ดึงไว้2ยกหรือเปล่าเอาครับยก3ต้องคืนแล้วรับเยอะไม่ดีแน่ครับอาวุธมวยไทย มวยที่ขยันออกอาวุธนี่ไม่มีวันตายคุณเชษ
ต้องขยันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเขาว่าอย่างนั้น
ความขยันอยู่ที่ยอดฟ้าอสมโภชนะครับ จากสมโภชหล่อเหลี่ยมนะครับอ้าวขวางไว้ตีครับป้ายหน้า หยุดไม่อยู่ซะแล้วครับตอนนี้แม่จักริดอ้าว โดนเข้าปีกซะแล้วครับต้องแก้แล้วครับจักริด รับเยอะไปครับช่วงนี้ ดูครับหมัด1 2ต่อยท้องแข้งขวาเติมมาอีกโอ้ชุดใหญ่ๆครับ แม่ยอดฟ้าตอนนี้เร่งเผด็จศึกแล้วคุณเบกกี้น็อกไม่น็อกน็อกไม่น็อก
แม่จังหวะของยอดฟ้านะครับตุยทองนะครับจับในตี จักริดนี่ประเภทปอดใหญ่ไปแรงนะครับมาแต่โดนก่อนเลยทีเดียว ไม่เดินด้วยนะครับ ไม่เดินนี่เป็นทางของ ยอดฟ้านะครับมาไปเก๋าด้วยอาวุธแรง หมัดศอกดีครับ มีเขาเรียกว่ามีเดชาศอกเองตลิงชันแม่บอกให้ต่อยเลยครับต่อยขวาเตะซ้ายไปทิ้ง
ลูกขยันนี่ต้องยกให้ยอดฟ้าเลยครับ โอ้โดนไม่ใช่น้อยครับจักริดรับเยอะครับเอา รับแล้วไม่คลายด้วยครับ
นะครับ
โดนศอกเข้าไปมีถึงเด้งติดเชือกนะคุณพิเชษ
เลือกเลยครับดูครับ ตอนนี้ต้องถือว่า สถานการณ์นั้น ดูดีครับ จากฝ่ายของยอดฟ้า ด้านจักริดครับต้องลุยให้หนักขึ้นกว่าเดิม ข้างล่างบอก พยายามจะส่งเสียงเชียร์นะครับแข้งขวาแต่ว่าขวาไม่ออกครับ ขวาออกน้อยไปหน่อย แม่คุณเป๊กกี้เป็นไงดูการชกของจักริดวันนี้แล้ว
มาต้องบอกท่านผู้ชมครับอาจจะเดินทางไกลนะครับ มาจากอุบลนะครับเมื่อวาน
ดูอืดๆไปนิดนึงนะ
ใช่ครับ
อาวุธ มันเตะนานๆเตะทีอ่ะ
ทีมงานก็บอกว่าซ้อมแบบ2 เดือนกว่านะครับ จังหวะดีแบบดูช้ากว่าเห็นเลยทีเดียว จังหวะของจักริด
แล้วก็ยอดฟ้าเองก็ถือว่าชกถูกทรงด้วยนะครับเล่นจังหวะฝีมือแต่ว่าตอนแรกนั้น โจมตีเร็วก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาเล่นจังหวะฝีมือครับคอยดึงครับอาจจะโดนแข้งขวาบ้างนะครับ มาขวามาอีกแล้วครับ ไล่แขน
ก็พยายามนะครับ
แม่กว่าจะได้สักดอก
พยายามจะเข่ายัดไส้เหมือนกันในช่วงท้ายเกม
กระตุ้นกระเตื้องตัวเองหน่อยครับทางด้านจักริดโอ้ตอนนี้ยอดฟ้า ขวาก็เข้านะครับแต่นี่นะครับนี่ครับ
อ้าวเฮ้ยเกมเปลี่ยนหรือเปล่าโอ้โหบัดซ้ายครับแหมเต็มหน้าเลย
โอ้โห
มีวูบวาบ ไม่อยากเล่นด้วยแล้วครับล็อกไว้ ตี1 เมตร เอา2 เมตร แม่ยังไม่จังหนับครับคุณพิเชษ
แม่เอาละครับเร่งต่อครับ มีอาชีพ300,000นะแม่บรรยากาศคึกคักเลยนะครับ จักริด โดนติดนิดเบียดไว้ ยอดฟ้าไม่ปะทะโดนขวา อีกสัก 3-4 ทีครับอีกสัก 3-4 ที ฮุกซ้าย ล็อกตีแม่เอาละครับเวลาก็ไล่หลังเข้ามาทุกขณะครับ
อยากให้ได้อยากให้โดนนะครับ ต้องบอกว่าเหมือนกับต้องจุดธูปเหมือนกันนะครับอยากให้ได้อยากให้ต่อยโดนนะครับโอ้โหโดนหมัด 1-2 โอ้โหโดนไปชุดครับ
เหมือนจะยางกันฟันหลุดหรือเปล่าครับ
ได้มีเวลาพักหายใจอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ ดูกันต่อครับจักริดลุย ถ้าคุณทำได้ แม่นะครับทุนการศึกษานะครับ 300,000 บาท ได้ไหมไม่ได้โดนขวาล่าง ยอดฟ้าไม่เพียงพล้ำคอยถีบสายยันไว้ ตีเร่งกลองรัวโดนขวาไม่ชัด เอา อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด ยังเป็นไปได้ครับ
แม่ดูครับถึงจะช้า แต่ว่า จังหวะนี้ถ้าโดนนะครับโดนก็หล่นนะครับ แข้งขวาดีนะครับมาเร่งในช่วงท้ายเกมเนี่ยนะครับ ปลายน้ำแล้วครับจากเกต เบียดเข้าไป30 วินาทีสุดท้ายโอ้โห
เดี๋ยวครับมีกิตสัญญเดชนะครับ เป็นท่านที่2แล้วก็อรุชารามันทองอู่ครับ ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวนิดหน่อยครับยอดฟ้าอสมโภช ชนะคะแนนจักริดส.ศักดิ์อุบลนะครับหยุดสถิติของจักริดได้อย่างสวยงามเลยนะครับ